คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมมาหามาสอดสองรอบแล้ว อาจารย์ไปไสมาเนาะครับ
ไปบุรีรัมย์ ไปหาหมอ
อ๋อ ไปหาหมอมาบ่
นี่เที่ยวสุดท้าย
อ๋อ เที่ยวสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็เดินได้
สะดวกแล้ว
เดินได้สะดวกแน่เนาะ
จ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็สิมาขอแนวทางนำอาจารย์อีกคือเก่า
จ้ะ
นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามสองงวดบ่ฮะ
จ้ะ
สองงวดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในงวดวันที่ 17 มกรา 65 นะครับ ว่าจะมีตัวใดกันแน่ให้กับเอฟซีทุกท่านได้นำไปลงทุนวิเคราะห์พิจารณานะครับ สำหรับแนวทางของ อ.วัดโพธิ์นะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวคือเก่าวะครับอาจารย์
ห้าตัวคือเก่า
ห้าตัวคือเก่า ถ้าพี่น้องเคยได้ติดตามแนวทางของ อ.วัดโพธิ์นะครับ ตัวเลขในวงกลมห้าตัวนี้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ เข้าใจให้ไปจับเอาเองก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ให้ไปจับเอาเองก็ได้นะครับ ให้ไปจับเอาเองก็ได้นะครับ ตัวเลขในห้าตัวนี้ถ้าไปจับถูก อาจจะได้ทั้งสามตัวสองตัว ถ้าเลขของอาจารย์นี่ ถ้าเข้าก็คือเข้า
เข้าเลยตรงเลยตรง
เข้าตรง เข้าโต๊ด เข้าทั้งสองตัวสามตัวแม่นบ่ครับ
ครับ สามตัว
ครับ เพราะว่าผมจับทางได้แล้วไหม ถ้าของอาจารย์นี่ ถ้าเข้าคือเข้าทั้งสามตัวเลยเด้ เข้าสามตัวบน แล้วก็สองตัวบน สองตัวล่างนะครับ แล้วก็บ่ให้หลายตัวหลายหางพร้อม ให้น้อยๆตัวครับ สำหรับในงวดวันที่ 17 นะครับ จะมีตัวใดกันแน่นะครับ ตัวเลขในวงกลมห้าตัวนี้นะครับ พี่น้องรอเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็มีเลขวิ่งพร้อม วิ่งนะครับ งวดนี้มีตัวใดแน่นะครับ วิ่งบนล่าง สำหรับ อ.วัดโพธิ์นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเด้อ งวดนี้ว่าจะมาตัวใดกันนะครับ สำหรับ อ.วัดโพธิ์นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเด้อนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ขอเพียงคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกดติดตามนะครับ อ.วัดโพธิ์ครับ พี่น้องคงจะทราบกันนั่นแหละครับ
นี่ตัวเห็นตัวนี้
ฮะ
เห็นตัวนี้
อ๋อนี่บอกครับ
เออ
คำนวณให้สดๆแล้วบอกครับนี่
อืม
บ่มี สูตรนี่คำนวณให้สดๆเลย
สดๆเลยเห็นเลยเห็นเลย
ให้เฮ็ดให้เห็นเลยมาครับ
อืม
นี่อ่ะพี่น้อง จดไว้แคปไว้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของอวัดโพนะครับ สำหรับอันนี้อาจารย์พออธิบายได้บ่ครับนี่ครับตัวเลข5ตัวนี้ได้มาจากไหนครับ
ไอ้นี่มัน อันนี้กำลังวัน
อ๋อเป็นกำลังวัน
สอง สองกำลังวัน
สองนี่กำลังวันบ่ครับ
ตัวเดียวเลยสองวันจันทร์
ตัวเดียว
มูนี่มันเลข
วันอันนี้วันไหนนี่
วันจันทร์
วันจันทร์
เออ
วันจันทร์นี่เป็น2บ่ครับ
เออ
อันนี้เนี่ย
อันนี้เลขคำนวณเองเดี๋ยวมันมาสี่เองเลขออกมา
อ๋อ อันนี้คำนวณ นะครับได้มาแบบนี้
เออออกมาเขาเห็นแบบนี้เลย
ครับ มาที่นี่ แนวทางของอาจารย์นี่3ตัวบน
เออ029
ห้อยศูนย์มาหลักร้อยตัวนี้
เออ
ห้อยวันนี้คือได้ศูนย์มาหลักร้อย วันนี้ได้ศูนย์มาหลักร้อยเนาะ
อืม
ก็ตามสูตรเนาะอาจารย์
อืม
ตามสูตรครับ029
หลักร้อยหลักสิบอยู่ได้
หลักร้อยหลักสิบไม่ได้
หลักศูนย์ศูนย์
เอาหมุนนั่นนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
029 29 90
อืม
วิ่ง2กับ5สำหรับล่างนี่มี20กับ 25 92บอกว่าครับอาจารย์92
อืม
29นี่
มันสิหลายโพดไหนก็หลายโพด
ฮะ
มันไหนหลายโพด
พอหลายดอกครับ
ให้เขาเรียกเสื้อเอาให้เขาเรียกเสื้อเอาได้นี่
เอา นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
เออหาตัว
จับเอานั่นนี่แหละ
หาตัวเนี่ย9229
20ดึงมานี่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
20ดึงมานี่ก็ได้
เออ
29มานี่ก็ได้
29 เออนี่มาแล้วนี่ 29เออได้
95นี่มานี่ก็ได้ 95 25เลขก็บ่หลายตัวเลยเนี่ยคันจับเอาดีๆนี่
เออ เออก็หาตัวละ
ถ้าจับ3ตัวก็จะได้290นะถ้าจับแบบนี้นะ 290
เออ เออ เออ
แล้วก็
แค่นี้แหละแค่นี้ให้สามตัวสามสองหางก็คือสิหลายไปให้หางเดียว
9925สิก็ได้
นี่ได้
025สิก็ได้
ได้เยื่อน
มีเบิร์ดมั้นี่22สิก็ได้นะ
เออได้บนแน่นอนข้างล่าง
นะครับผมเอาพี่น้อง
เออส่วนมีเบิ้ล 22
นี่ อาจจะมีเบิร์ดนะครับเด้อพี่งวดนี้นะครับอาจจะมีเบิร์ด
อืม
ให้พี่น้องเพิ่น หมุนเอานี่เนาะ
อืม
หมุนเอาในนี่ละ เพราะว่าเลขของอาจารย์นี่5ตัวนี่
อืม
จับเอาในนี่ นะครับถ้าเข้าทั้ง3ตัวเลยเด้
ครับ
นะครับถ้าเข้าทั้ง3ตัวเข้า3ตัวบน
อืม
2ตัวบน2ตัวล่างเนาะ
จ้ะ
นะครับสำหรับอวัดโพนะครับผมในงวดนี้ก็ได้มาแค่นี้
อืม จ้ะ
นะครับให้มาแค่นี้
อืม
029
2990
2990
บน
บนล่างก็20 25เนาะ
อืมเออนั่นแหละ
เอาพี่น้องมักชอบก็ ไปหาหยิบจับกับ สลากกินแบ่งไว้นะครับในงวดวันที่17มกราคม2565นี่นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งคือ หลวงตาแล้วเรา โอ้เราว่า สนับสนุนแต่สลากกินแบ่งบักอย่างคักแล้วว่า แต่เราลงดินงวดมันคันได้ฮอดสามตัวเนาะแล้วเนาะ
เออสามตัวละ086อ่ะ
086เนาะเราได้ฮอด086 พุ่นเด้
068อ่ะ ตรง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 ๆแล้ว
ครับตรงๆเนาะ
อืม
เราได้ฮอดตรงๆพุ่นเด้งวดมันหัน งวดมันหัน086เอางวดมันหันของอาจารย์เขาบ่ซั่นน่ะลืมถาม
อืม
งวดมันหันเขาบ่
เขาเลขวิ่งนะมั้งจะ
เขาได้เลขวิ่งบ่
จำบ่ได้
แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์นี่
อืม
ก็บ่พลาดเด้เนาะ
เขาเลขวิ่งอยู่
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาด
บ่ขาด อืม
พลาดยากอยู่เลขวิ่งนี่เขาอยู่ตลอด
จ้ะ อืม
แต่ว่าจับคู่นี่บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุด
อืมแต่ว่าครับจับบ่ให้จับไปหลายนะ
บ่จับหลาย
อืมคันจับบักสี่ห้าชุดมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงก็ สิถือย่นแล้วมัน
การ สี่ชุดนี่ก็บ่หลายเลยครับอาจารย์
สี่ชุดก็ถือว่าหลายอยู่อืม
ครับสี่ชุดนี่บ่หลายเด้ 4 ถึง 6นี่บ่หลาย ถือว่าบ่หลายถ้าจับให้ สี่หางถึงหกหางเนี่ยถือว่าบ่หลาย นะครับโอ้ยบางเจ้าหลายเด้
อืม
บางเจ้า12ตัวก็มีเนาะ8ตัวก็มีเด้
โอ้ยหลายโหด
ครับหลายกับพี่น้องเพิ่นก็
อืม
จับยากเนาะ
อืม
ตัดสินใจยาก
แค่เพราะว่าเลขห้าตัวให้เพิ่นจับเองก็ได้แล้ว
เอาเลขห้าตัวในวงกลมของอาจารย์เนี่ย
เออให้เพิ่นจับ เออให้เพิ่นจับเอาแล้วเฮาให้จับเป็นพิธีให้ไปแล้วสองชุด
อันนี้ให้จับไปเป็นแนวทางให้
เออสองชุด
เพื่อได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะ
อืม บนล่างแล้วบัดนี้ผู้อยากไปจับอีกต่างหาก
บนล่าง
จะถือ นั่นล่ะ
ถ้าเพิ่นบ่มัก
เออ
ก็ให้เพิ่นไปจับเอาเอง
เออ
นะครับ งวดนี้ก็ คิดว่า น่าจะมาอีกเนาะ
น่าสิมาแล้วสาม
มาจะมา
งวดหนึ่งผิดไปแล้วก็มาถึงรถบัดนี้
ถ้าอาจารย์ถ้าหลุ
อืม
ดงวดหนึ่งงวดสองงวดสามนี่เข้าเลยเด้
อืม เออมันมาอยู่บ่ขาดดอก
แม่นบ่ครับ
เออมันบ่ใกล้ขาด
เพราะว่าของอาจารย์น่ะถ้าเข้า แล้วเข้างวดหนึ่ง
อืม
หลุดสองงวดพุ่นเด้ผมสังเกตอยู่นี่
อืม อืม
หลุดงวดหลุดงวดเข้างวด
อืม
แต่ว่า
แต่ก่อนมันบ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ยดอก มันสิมา ติดๆกันเลย ตั้ง10งวดสิหลุดแค่สามงวดเท่านั้นเด้อ แต่ว่า หลวงพ่อได้สั่งก๋วยกับข้าววันที่17วันที่2ไว้หยังว่าเด้
<laughs> ถ้าเข้าติดต่อกันสี่หางวดก็ดีเด้เนาะถ้าเฮ็ด
อืม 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 มันก็ ดีแล้ว
ครับเข้าพอให้พี่น้องเพิ่นได้ถืกนำ
อืมอาปากได้
ครับ เข้าสามงวดสี่งวดติด หลุดไปงวดหนึ่งงวดหลังเข้ามาอีกสี่คะแนนเนาะ
อืม
พอได้ มีทุนมี
อืม
ฮ้อนเข้าลงทุนเข้าไปอีก อันนี้ ถืองวดหนึ่งผิดสองงวดสามงวดนี่
อืม
ก็บ่ไหวนี่เนาะ
อืมหายไปเลยนะ
<laughs> หายไปเลยแล้วเนาะอาจารย์
อืม
เอาในงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับ
อืมจ้ะ
สำหรับแนวทางของ อ.วัดโพธิ์นะครับ ผมพี่น้องถ้าหากท่านใดนะครับ ที่ยังติดตาม อ.วัดโพธิ์อยู่คงจะเข้าใจจับทางถืกนะครับ ตัวเลขในวงกลมนะครับ ตัวเลขในวงกลมคงจะจับทางถืกนะครับ ให้พี่น้องไปจับเอาเองนะครับ ตัวเลขบ่หลายนะครับ งวดนี้บ่หลายตัวครับ แล้วก็ให้ตามคือเก่าเนาะ ให้คือเก่า เอา เดี๋ยวไปนะครับ เบิ่งสูตรอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แนวทางของ อ.วัดโพธิ์ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันนะครับผมนะครับ ของอาจารย์วัดโพธิ์นะครับ จะได้เป็นตัวใดกันอีกนะครับผม ไปติดตามกันเลยนะครับ นี่เนาะ เนี่ยจับเอาในนี่ก็ได้
บ่อยากให้จับหลายตัว
ครับ จับในบทนี่แหละ นี่ 292 295 250 250 205 วนเอานี่นี่แหละ วนเอาตัวเลขอยู่ในห้าตัวนี่แหละ ถ้าเข้าก็คือเข้า
บ่อยาก
เข้าสามตัว
บ่อยากให้หลายตัวนะ
ครับ อันนี้ก็จับให้เป็นแนวทางเนาะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางมาก่อน ถ้าอยากมักหลายตัวก็จับเอาในนี่ อยู่ในวงกลมนี่
ห้าตัวนี่
นะครับ